สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนากุมราศีกุมนะครับให้ผลในช่วงของ 3 เดือนนี้เลยนะครับก็คือในเดือนของเมษาพฤษภาและมิถุนายนนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดยแปะไลน์ไว้ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับดูด้วยเป็นกำลังใจกับดูด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย d.o.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog PR Card ดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับแต่ช่วงหลังก็ต้องขอว่าเป็นดวงรายไตรมาสอย่างเดียวก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่โดเรียนนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเสียงอาจจะหายไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่งพ้นช่วงสงกรานต์มานะครับก็ใช้เสียงไปพอสมควร <laughs> นะครับแต่ว่าก็เล่นอยู่2วันแหละนะครับแล้วก็พอจะมีเวลาว่างทุกท่านก็มาเจอทุกท่านหน่อยนะครับ อ่ะฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของชาวกุมนะครับ ลัคนากุมราศีกุมนะครับก็ต้องบอกว่า ทางโหราศาสตร์ก่อนเนาะ ช่วงเนี้ย ดาวเสาร์นะครับเขาย้ายมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้ว แล้วนะครับก็คือเขาย้ายมาประมาณได้ปีหนึ่งละนะครับเขาจะอยู่กับ ลัคนากุมราศีกุมอีก1ปีครึ่งโดยประมาณนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ้นเดือนเนี้ย ดาวพฤหัสก็ย้ายอีกเช่นกันนะครับซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนทางการเงินด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า มีอีเวนต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นไหม ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุอ่ะก็ต้องบอกว่าย้ายเข้าสู่เรือนพันธุนะครับก็ถามว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแหละนะครับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยน่าจะมีแนวโน้มในเรื่องของเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นส่วนใหญ่น่าจะเกิดในเรื่องของบ้านนะครับหรือมีการโยกย้ายถิ่นฐานซะส่วนใหญ่นะครับเป็นเจ้าเพราะว่าเหมือนกับว่า บ้านความมั่นคงที่ดินหรือใครที่จะลงทุนเกี่ยวกับอะไรเทือกเนี้ย พวกอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบเนี้ย วางแผนได้เลยนะครับในตลอด1ปีต่อจากนี้นะครับตั้งแต่ช่วง30เมษายนนะครับหรือเป็นการที่อาจจะเป็นการ ทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นธุรกิจอะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นเพราะปกติเนี่ย ชาวลัคนากุมอะเป็นคนไม่ค่อยอยู่ติดกับที่อยู่แล้วต้องเดินทางต้องคอนแทคต้องอะไรเงี้ยเป็นกล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้นะครับก็หลังถ้าใครหมดกำลังใจหรือท้อแท้อะไรในช่วงก่อนหน้านี้นะครับขึ้นมาเถอะครับขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำอะไรหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็จะเกิดประโยชน์พวกผลเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับก็ต้องบอกว่า บุกลุยกับคนน่ะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มี 3 ดาบขึ้นมาก็มีขออนุญาตว่าสับให้ก่อนนะครับ สับให้ไว้ละนะครับ ก็มี3ดาบขึ้นมาเนาะค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่า in detail อะ การบุกการลุยอะไรเงี้ยค่อนข้างชัดมากนะครับ แต่ความมั่นคงอะโคตรดีเลย <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยโคตรจะดีเลย เพราะไพ่ใหญ่ขึ้นมาแบบ เยอะมากนะครับ มี The Empress ก็มานะครับ มี The Emperor ก็มานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการที่ ชาวกุมหลาย ๆ คนก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการลองผิดลองถูกเนาะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่พอหลังจากนี้มันเป็นการที่ King of Wands ขึ้นมา ในช่วงเมษาเนี้ยครับ หลังจากการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย น่าจะมีการหยิบจับอะไรที่แบบวางฐานวางรากฐานให้กับตัวเองอะ่ะเป็นการวางรากฐานให้กับตัวเองว่าในระยะยาวฉันจะทำอะไรนะครับ แต่มีผลในเรื่องของการเงินหรือ income ใหม่ๆเข้ามาแน่นอน มีในเรื่องของการติดต่อ connection ด้วย 3 เหรียญขึ้นมานะครับ แต่สิ่งหนึ่งอย่างที่บอกอะมี 3 ดาบด้วย แล้วก็บทสรุปก็ดันมีในช่วงเดือนมิถุนาดันมี 5 ดาบขึ้นมา อาจจะต้องมีการบุกต้องลุยต้อง 1 คือเหมือนกับว่าอาจจะต้อง fight นิดนึง กับคนนะครับ หรือเป็นการที่ การติดต่อหรือการ contact ประสานงานอะไรเงี้ยอาจจะมีการที่แบบ ต้องเตรียมความพร้อมพอสมควร ไม่งั้นมันก็จะมีการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราไปติดต่อด้วย อาจจะมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ เพราะด้วยความที่ ชาวลัคนากุมราศีกุลอ่ะเป็นคนที่แบบกล้าบุกกล้าลุยด้วยเนาะ แล้วพูดตรงๆว่าแบบทันคนในบางอย่างอ่ะ นะครับ เรียกว่าแบบ ลูกเล่าลูกชนมีอ่ะพลิกสถานการณ์ได้เก่งมากนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ การงานเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ 6 Six of Swords ขึ้นมาในเรื่องของการงานนะครับThe Moon ขึ้นมา 5 ดาบขึ้นมานะครับ 1 ดาบขึ้นมา The Hermit ขึ้นมานะครับ อะไร The Strength ขึ้นมามีงานที่ต้องท้าทายต้องบุกต้องลุยอย่างแรกก่อนเลยโดยเห็นได้ชัดว่าหลายๆคนน่ะมีในเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ support เท่าที่ควร แต่ว่าถามว่าชาวกุมอ่ะเป็นคนที่โดยปกติวิสัยอ่ะชาวกุมไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าเราก้าวร้าวหรือมีพฤติกรรมอะไรกับผู้ใหญ่ไม่ดีนะ แต่ด้วยความที่เหมือนกับว่าเรา stand alone มากอ่ะคือสามารถยืนได้ด้วยกำลังแข้งของตัวเองแทบจะไม่พึ่งพาผู้ใหญ่เลยด้วยซ้ำ สำหรับชาวกุมในบางคนนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า โอกาสที่จะบุกตะลุยค่อนข้างแข็งเลยแหละ แข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับ และบางทีอ่ะ ไม่กลัวน้ำไม่กลัวฝนไม่กลัวไฟอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับบุกลุยเก่งมากนะครับแม้ว่าบางทีจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ด้วยนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะถามว่ามีขึ้นมาเหมือนกันแหละแต่ด้วยความที่แบบ อยากให้ใช้ศิลปะการอยู่กับคนให้เยอะนิดนึงเพราะว่ามันมี ในหลายๆเรื่องนะครับที่ชาวกุมภ์เองก็กังวลเหมือนกันอาจจะเป็นในเรื่องของการคุยหรือการ contact การปิดดีลอะไรบางอย่าง มีดีลที่ค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับบางเคสบางกรณีก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า เหนื่อยหนักเหมือนกันมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเหมือนกันหรือเป็นการที่ แสวงหาวิธีการโดยใช้คำว่าแสวงหาวิธีการเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรปากเป็นเอกอะ วาจาวาทศิลป์ดีมากเลยนะในช่วงในเรื่องของการ contact กับงานกับดีลกับคนปิด job อะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเซลล์งานขายงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้ว ในอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของการต้องลดทอนความกังวลในตัวเองด้วยนะเพราะว่ามี The Moon มากับ9ดาบขึ้นมาเหมือนบางคนนะพยายามจะขยับขยายตัวเองด้วยอะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนกับว่าด้วยความที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ support เราแล้วด้วยความที่อย่างที่โดบอกว่าชาวกุมในหลายๆคนน่ะค่อนข้าง stand alone มากคือสามารถลุยได้ด้วยตัวคนเดียวอะแต่ แน่นอนอะพอเราไปด้วยตัวคนเดียวอะยิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วก็ยิ่งเหนื่อยด้วยนะสำหรับชาวกุมเนาะแต่เป็นคนที่เหนื่อยเหนื่อยแล้วดีอะ นะครับปลายทางมันดีแน่ๆแต่ว่า โดมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะจะบุกไปทีเดียวอ่ะอาจจะยากอยู่สำหรับชาวกุมนะครับ การเงินเนาะ The Wheel of Fortune นะครับ Five of Pentacles ขึ้นมานะครับTemperance ขึ้นมา Justice ขึ้นมา โอ้ Ten of Cups ขึ้นมาในหลายๆคนอ่ะอีกใบหนึ่งหรอ The World ขึ้นมาโอ้ การเงินในหลายๆคนต้องบอกก่อนว่าในบางคนเนาะอาจจะมี Family Business เป็นของตัวเองคือบางคนอาจจะมีการลงทุนในเรื่องของธุรกิจครอบครัว อย่างที่บอกว่าอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากครับ The Wheel of Fortune ขึ้นมาแต่แรกเนาะนะครับในช่วง3เดือนนี้มีโอกาสบุกเบิกในเรื่องตรงนี้อย่างที่โดบอกนะครับแล้วมีในเรื่องของกฎหมายคดีความที่จะอาจจะต้องศึกษาเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ Justice ขึ้นมาจะได้ทำในสิ่งที่ต้องทำนะครับแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของข้อกฎหมายหรือข้อควรระวังหรือข้อผูกมัดอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีการเซ็นสัญญาธุรกรรมอะไรบางอย่างขอให้ชาวกุมนะครับศึกษาตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้นะครับแต่ทำได้ดีครับไพ่ปิดสวยมากนะครับในเรื่องของการเงิน The World ขึ้นมานะครับการเงินดีมากดีมากนะครับตั้งแต่เปิดมานี่เป็นราศีที่5แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าดีสุดอะ <laughs> ดีสุดเลยตั้งแต่5ราศีที่เปิดมาเดี๋ยวขอลุ้นกับอีก7ราศีก่อนนะแต่ คิดว่าติด top แน่นอน top form แน่นอนนะครับสำหรับชาว กุมนะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับในเรื่องของความรักขออนุญาตรวบไพ่ทั้งคนโสดและคนมีคู่ในไพ่เซตเดียวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ Four of Cups ขึ้นมานะครับ The Tower ขึ้นมา Ace of Cups ขึ้นมา โอ้ทำไมเรื่องความรัก Five of Pentacles ขึ้นมา อย่างแรกก่อนเลยสำหรับคนมีคู่เนาะ The Magician ขึ้นมา King of Swords สิ่งแรกก่อนเลยอย่าสำหรับคนมีคู่ก่อนนะ อย่าเขาเรียกว่าอย่าขู่ อย่าประชด อย่าบอกว่าจะเลิก ใช้คำนี้เลยนะ ใช้คำว่าอย่าได้เลย เพราะว่า จากการห้ามมันจะกลายเป็นการหย่าจริงๆนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามีการขู่หรือมีการอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งการทำลายร่างกายนะอันนี้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับสำหรับบางคนเนาะมีขึ้นมานะครับ อารมณ์แรงมากนะครับแล้วมันเหมือนกับว่า ในบางคู่ความสัมพันธ์มันค่อนข้างเปราะบาง การพูดคุยการมีปากเสียงการระวังคำพูดเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนมีคู่นะครับในช่วง3เดือนนี้ คือโอ้โห แตกหักอะใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ สำหรับคนโสดนี่ก็ต้องบอกว่า ในหลายๆคนน่ะโดยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะโดนหลอกในความสัมพันธ์น่ะไม่รู้ทำไมมีความรู้สึกว่าคบแล้วมักเหมือนแบบการคุยการสแกนกันในช่วงแรกๆอาจจะเจอภาวะของคนที่แบบไม่จริงใจกับเราเท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นการไปต่ออะไรกันเนี่ยอาจจะยากอยู่สำหรับบางคนเนาะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็ขอให้สแกนดีๆดูดีๆนิดนึงนะครับ สุขภาพเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ The Hermit ขึ้นมาThe Chariot วู Six of Wands นะครับ ขึ้นมาโอ้3ใบเลยนะครับ Page of Cups Death Three of Cups อย่างแรกก่อนเลยระวังเรื่องการขับรถขับรานะครับถ้าเมาแล้วขอกรุณาเลยว่าไม่ควรขับนะครับเพราะว่าไพ่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับมีโอกาสล้มป่วยได้ง่ายหรือบางคนนะอาจจะเป็นการที่ ทำอะไรด้วยความรวดเร็วอะครับอาจจะเกิดความประมาทได้เนาะประมาทเลินเล่อก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันอันนี้ต้องระวังนะครับเกิดจากการขับรถด้วยนะยวดยานพาหนะอันนี้สำคัญนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับอะไรพวกที่เป็นของสุราและของมึนเมาเลยก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของไมเกรนความเครียดสะสมแล้วก็เหมือนความดันโลหิตสูง นะครับหรือบางคนอ่ะ ระบบลำไส้หรือบางคนอาจจะเจอภาวะที่แบบ อาจจะต้องตรวจร่างกายนิดนึงถ้าไม่เคยตรวจเลยอาจจะต้องตรวจนิดนึงอาจจะเป็นโรคภายในนะครับที่เราไม่เคยรู้เลยว่าแบบอ้าวเป็นได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะถ้านอกนั้นก็ถามว่าถ้าไม่มีอะไรอย่างที่กล่าวมาก็บอกเลยว่าแข็งแรงดีมากครับเป็นคนที่บุกลุยสู้ทนมากนะครับ เสียงอาจจะหายไปบางช่วงนะคืออาจจะด้วยหูฟังด้วยและเสียงโดค่อนข้างแบบ ไม่ได้ ใหญ่เท่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะปกติจะเป็นคนใช้เสียงอยู่แล้วในการอัดช่องเนาะ แต่เสียงก็หายไปบ้างตามช่วงตาม เวลานะครับ ไพ่ออกแล้วขึ้น4ใบนะครับ อยากบอกอะไรชาวกุมบ้างเนาะ ใบแรกนะครับ Heighten Your Vitality เนาะ อย่างแรกก่อนเลยหลายๆท่านนะครับ คิดจะลงทุนหรือบุกเบิกอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่โดบอกว่า 3 เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกล้าหาญบุกแบบกล้าหาญชาญชัยในการบุกเบิกอะไรใหม่ๆมากอะแต่ในขณะเดียวกัน เซอร์เวย์โดยรอบนิดนึง คุณอาจจะไม่ได้แคร์ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมากมายมากความอะไร แต่ไพ่กำลังเตือนว่าแบบให้ดูปัจจัยโดยรอบและสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ด้วยนะครับ หรือ ความเป็นไปที่คุณจะต้องเจอหรือ เขาเรียกว่าอะไร หาข้อดีข้อจำกัดของสิ่งที่คุณกำลังจะทำมาครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ คุณอาจจะหลุดแล้วคุณอาจจะพลาดได้ครับ เพราะว่าใบต่อมาคือ trust your own understanding อย่างที่บอกว่าคุณอ่ะบางทีอ่ะแม้ว่าคุณจะมั่นใจอะไรในบางอย่าง แต่พอเป็นเรื่องที่ต้อง มานั่งลง detail รายละเอียดคุณกลับขาดความมั่นใจหรือ เป็นการไม่ make sure ในการตัดสินใจของตัวเอง อันนี้ไพ่ขึ้นมาเนาะ เพราะว่าขึ้นมาอีก2ใบอ่ะค่อนข้างชัดเจนว่าเหมือนคุณก็ขาดความรอบคอบในบางอย่างไปเหมือนกัน อาจจะไม่ได้แยบคายตรงนั้นพอ ไม่ได้มีการ make sure มากพอ Leap of faith ระวังการที่ตัวเองไปอยู่ในความสุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะในอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ลงทุนอะไรใหม่ๆ มีในเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับ อย่างที่โดบอกเนาะ มีอาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล มีจริงๆนะครับ บางคนนี่มีจริงๆนะครับ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรอยู่ในข้อกฎหมาย ทำอะไรแล้วก็ประเมินความเสี่ยงแล้วเรียบร้อยเนี่ย หรือทำอะไรที่ไม่ได้อยู่นอกกรอบอะไรจนเกินไปอ่ะ ถ้ามันไม่ได้กระทบกับใครอ่ะ คิดว่าทำได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีในเรื่องข้อกฎหมายหรือข้อบังคับ ข้อผูกมัดอะไรอ่ะ เช็คดีๆ นะครับ แล้วก็อย่างแรกก่อนเลย อย่าลดทอนความมั่นใจเพียงเพราะว่าเราเจอคนไม่ดี หรือเจอในเส้นทางที่เราไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยความที่เราเป็นคน stand alone มาตลอด <laughs> โดนเน้นคำนี้มากเลยนะสำหรับชาวกุมเนาะ เป็นเหมือน fighter คนหนึ่งเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยแหละสำหรับชาวกุมนะในช่วงเนี้ยแต่มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณไม่ได้ผิดอะไรคุณไม่ต้องกลัวเอางี้ดีกว่านะครับ fight ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ของเราแล้วมันไม่ได้ทำใครเดือดร้อนอะแต่ในขณะเดียวกันเขาอะ มาทำเราอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รู้เลยว่าคุณสู้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ อย่า อย่ารู้สึกว่าการโดนกระทบ ไม่ว่าจะจากเอฟเฟกต์จากผู้ใหญ่บางคน หรือคำพูดจากใครสักคนหนึ่งมาทำให้คุณ เสียกำลังใจหรือเสียคุณค่าไป ดึงตัวเองกลับมานะครับ ดึงตัวเองกลับมาให้ได้เร็วที่สุดประมาณนั้นเลย ขอบคุณนะครับสำหรับชาวกุมนะครับ มีความสุขมากๆนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจกับโดด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ